ได้ดอกค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะคะคุณโรแมนติกก้อยนะคะ
ถ้าได้ทำงาน
ถ้าอยากให้ก็
ขอให้
แล้ว
ไม่ได้ยากก็เอาให้ผ่านช่องแม่ออฟก็ฝากให้พ่อเปาหน่อยเด้อวันนี้
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอให้สวยวันสวยคืน
อ่อนนะพ่อ
ก็ว่า
เด้อ
บอกว่าผ่านช่องแม่ออฟฟังให้พ่อเปาแน่คนรถย่าวะสั่น
เอ้า ผู้ใหญ่ยาวสวัสดีค่ะมาเด้อมากินข้าวเด้อให้หัวใจพลัง
แอดมนตรีดูแต่ เม้นบ่ได้บ่โอ้
มาเด้อมาเด้
บวกนะคะ
คนยากลูกหลงไว้ได้น้องใบบัว
อมากินข้าวเด้อ
อืมกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้
นะ ขอบคุณค่ะแม่น้องใบบัวนะคะ
อ
น้องใบตองน่าจะหลับแล้วล่ะค่ะประมาณนี้
คุณสมจิตนะคะคุณกุ้งนางนะคะ
พี่เสือพรุ่งนี้วันดี
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณพอ
วันที่ยี่สิบสามธันวาตรงกับวันศุกร์
อะไรนะ พรนออนบอกคืออยู่บอก
ขึ้นบ้านใหม่ได้ค่ะ
อ๋อบ้านยังไม่มา <laughs>
บ้านยังไม่มาเดี๋ยวก็ขึ้นเอาเสาเอก <laughs> ขึ้นท่อนะนะ
คุณ
แม่ลงคลิปให้อีพ่อด้วยนะคะ
เสือ
วันนี้ไม่มีค่ะคลิปเพราะว่า
โลตัสบอกคะ
เสือ
ขอนแก่น
ช่วงวันนี้เรามีรำรัวๆก็เลยไม่มีเวลาทำลงทำคลิปเนาะ
อ๋อโลตัสขอนแก่นนะคะกดให้แล้ว
ถ้าเรารับงานเอ่อรำนะคะเราก็จะไม่ได้มีเวลานะคะ
นี่ กดให้แล้วเนี่ย
เอฟซีเพราะเราจะเตรียมงานของให้
กดให้แล้ว
เอฟ ซี ของเราเต็มที่
ข้ามะพร้าวนั่นก็
ก็เลยลง
เมตตา
บ่ทัน
คลิปก็โอ้นะคะเกือบจะ
สู้สู้เมตตาสู้สู้บอกคะขอบคุณค่ะ
บ่ายแล้วค่ะ คุณแม่ลงคลิปนะคะเมื่อวันนี้
คุณโรแมนติกก้อยให้หัวใจพลังบวกนะคะ
เหรอ
เดี๋ยววันหลังก็ถ้าเป็นเขารับงานเราก็ถ่ายเต็มที่ได้บัดนี้
ขอบคุณนะคะโรแมนติกก้อยนะคะ อืม
เนาะถ่ายเต็มที่
ผักอร่อยมากเลยแม่ดา
กองร้อยหืม
มันหวานมากเลย ผักหวานหวาน
อืม
ผักอันนั้นก็หวานได้ผักที่เป็นเป็นดอกนะผักกวางตุ้งแต่บ้านแม่เรียกว่าผักกาดดอก
ถึงแม้ ถึงแม้ไม่สวยแต่มันก็อร่อยเนาะเพราะว่า
อร่อยอะมันหวานมากเลยอ่ะ
มันเก็บใหม่ด้วยมันสด
เขาบอกว่าให้เราไปซื้อผักกวางตุ้งแม่ไม่รู้เลยเด้
ไม่ละ ไม่ละไปปลูกไงเด้อยอดมันนี่
กวางตุ้งกวางตุ้งน่ะ
หืม
ยอดมันนี่
อืม
ไปซื้อยอดละห้าบาทพุ่นนะ
แม่ฝากดูย่าหนิงด้วยนะคะ
บอก
นี่เราไปปลูกอะนะ
สงสารแกค่ะจ้าดันดันสามพันไลค์ครับ
ปลูกเขาก็เอานี่นั่นแหละปลูก
อ๋อ
เอฟ ซี
ไปฝังไว้
เหรอ
อยากจะกิน
เลย
ปลูกแล้ว
ที่
แต่ก็
ก็เป็นหัว
น่ารักทุกท่าน
ค่อยกินนะคะ
เลย
ขอบคุณครับ
ที่บ้านเขาก็เอานี่แหละ
เออแปลกนะ
ไม่
ต้องใช้เวลา
ปลูก
ต้องฝังลึก
นานสักนิดนึง
ขุดบาทเดียวเขาว่าน่ะ
เหรอ
ข้อมือหนึ่ง
อันนี้แหละเขาปลูกเนี่ย
อืม มันก็งอกได้นะแปลกเนาะ
สวัสดีนะคะยูทูบเบอร์ทุกช่อง
อืม
งอก
เออ
ที่อยู่
มาก็
มันงอก
โคกหนองนา
เป็นหัว
ได้ไง
จำปาดงเข้ามากด
เลย
มันก็มีอันนั้นอยู่แล้วเนี่ย
ไลค์ให้แล้วทุกช่องขอบคุณค่ะ
รากมันแป๊บเดียวก็ออก
ผักก็ยิ่งเก็บมันก็ยิ่ง
เออปีหน้า
คือผักชนิดอื่น
แตกเนาะ
จะได้บริการรำนะคะแม่คุณเฮงๆปังๆจ้ายินดีค่ะ
เอาหัวอันนี้เอาต้องเอาเอายอดเอาปลาย
ถ้าเขาขายยอดละสามบาทยอดละห้าบาทไม่มีหนามแล้วนี่
ใกล้สีหอดแล้วได้ปีหน้ากะ
อันนี้แหละต้นใหม่
มาส่งคุณแม่ก่อนเด้อให้ถึงอันนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ให้ถึงฝั่งก่อนตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเก้าสิบกว่าไลค์นะคะก็จะกลับบ้านนอนหลับปุ๋ยแล้ว ต่อไปก็ให้สามสาวเสียงกัน
อร่อยอร่อยผัก ผักจากสวนเมเดย์น่ะที่แม่ดาปลูกอะแตงกวา
อร่อยอร่อยพูดอย่างนี้ไม่เสืออร่อย
แม่ดาแม่
หวา
อร่อย
ป้านกินน้ำเขาอยู่บ่
นหวานเป็นแตงกวาที่หวานมาก
ขอบคุณนะคะแอดมนตรี
กองร้อยนะคะเป็นจำนวนแท้เนาะ
คนที่ได้ไปจังร่วมแรงร่วมใจกันดีทุกคนแม่ออฟกินข้าวแล้ว
อืม
แม่
จิจ้ากินแล้วจ้า
แม่ไปละบอก
ครับน้องใบ
หืม
แม่ไปละบอก
บัว
ไปแล้ว
ไปสายอีกไปแน่ แม่ไปหาปากแปรแล้วได้ค่ะเนี่ยฟ้าไปได้ยังบ่ทันเดี๋ยวครบ
อื ม
อืม
ไปไปแล้วระวังรถล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
แม่จะไปหัวเราะในซ่องซิดได้
ขันแม่วับลงไหลกับมาอยู่บ้านข่อย
คุณเคสวัสดีค่ะ
ไปขอส
ในเด้อจัก
มากินข้าวน้ำ
ติกเกอร์
หน่อย
ไปขอน้ำแม่ซิดบอก
ข้าวเด้ อเอฟ ซี จ๋า
คิดไลฟ์สดอยู่แล้วก็ไปแล้วขอสติกเกอร์แน่อะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปขอเดี๋ยวลงก่อน
<laughs> มิ มิติใหม่ของการขอสติกเกอร์
อ่า
อืม
ไม่ได้ขอจาก เอฟซี นะ
ไม่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้า
ขอจากอาทิตย์บอก
ขอจาก YouTube ขอจาก YouTube
คุณแม่ ถ้าคุณแม่มีสองเครื่อง
อ่
กันเอง
ก็จะไป
สวั
า
ขอ
สดีทุกคนค่ะ
แม่ก็แม่แม่ก็อยู่อยู่บ่จะให้แม่ บบบนปู่ให้ได้ไหมคะได้จากคุณเฮงๆปังๆนะคะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ
ไอดีไลน์
คุณกุ้งนางนะคะ
มาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยค่ะ
แม่ดา หมวกใส่พอดีไหมคะเอ้า
หนึ่งหนึ่งสองสอง
ของคุณกุ้งนางบอกคะ
สี่หนึ่ง
ขอบคุณ
เออ
หก
มากค่ะ
ใช่
ห้านะคะไอดีไลน์
นึกออกแล้ว
อืม
หมวกคุณกุ้งนาง
อ
แม่บ้านเช่า
เห
ืม
ได้แล้ว
รอ
อืมใส่แล้วพอดี
บอกจ้าได้แล้ว
เพิ่งจะ
เลยนะคะ
ค่ะคุณวัฒนา
นึกออก
ขอบคุณมากนะคะคุณกุ้ง
ใช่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 
อืมกุ้ง
นาง
แม่อ้าวคนได้แล้วคุณกรุงนางเหรอได้บัดนี้
นางเหรอซื้อให้
อัน ตั้งอัน
เดี๋ยวบอกว่าได้จังเหรียญเนาะเบิ้งขอสิเบิ้งก่อน
ซื้อให้ถูกใจ ซื้อให้ถูกใจไม่ได้เลย สีขาว
ของพี่เสือก็พอดี
อ๋อคุณกุ้งนางให้วอร์มนี่บอกเขาเรียก
อืม
อืม
ว่าหมวกนั่นแหละ
แมน
ของพี่เสือก็ใส่พอดีแล้วเป็นสีที่ชอบด้วยนะ
นี่ถูกใจ
อ๋อ
ถูกใจแม่ดาเลยแม่ดากำลัง
ไอดีไลน์
มันมีลาย
ต้องการสีขาวพอดี
ไอดีไลน์ก็หนึ่งหนึ่งนะคะสองสองสี่หนึ่งหกห้า
อืม เวลาใส่ไปวัดไปวาหรือว่าไปทำบุญเนาะ
อืม
ขอบคุณมากๆนะคะ คุณกุ้งนางขอให้เจริญเจริญเด้อ
หนึ่งหนึ่งสองสองสี่หนึ่งหกห้านะคะ ไอดีไลน์พ่อ add ไลน์มาเลย
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณสมหมายนะคะ
แล้วว่าให้ทำยังไงก็ระบุมาด้วยนะคะสวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่ย่าหนิง
คุณยุพิน อืมคุณยุพินนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ
อัน อยู่ใกล้หรือเปล่าครับบอกย่าหนิงทำใจให้เข้มแข็ง
อ่านว่า
เวลานอนแล้ว
ดูลุงโอ้
นอนแล้ว
เขานอน
เราก็
พันบาท
แล้ว
เคนะคะแม่จ้าแล้วนอนเลยล่ะค่ะเนาะ
ออนค่ะมันบอกเสือ อ่านมาเรื่อยๆเลยนะ
ไหน
โอ้ใกล้แล้วค่ะคุณน้ำฝนนะคะ ตามนั้นนั่นแหละค่ะถูกต้องแล้วค่ะขอบคุณ
พอพาน
มันไกลมากมอง
นะคะ ถ้า add
ไม่ไม่
ไม่เห็น
ไอ ดี ไลน์นี่เด้งหมดเลยนะ
พอพานรอเรือ
มัน
คะแต่ก่อน
รอเรือรอ
ไกล
คุณแม่ใช้เบอร์แล้วมัน
ลิง
เลยมา
ไม่ใช่ค่ะ เข้าไปดูใน ไอ ดี ไลน์มันเลยเป็นเบอร์นี้ขึ้นมาแทนนะคะ เอฟ ซี
คุณ
สมพ่อแล้วไล่บอเด้งสักเทือ
พัน พันออน
อืม
ให้เสือดูวันนั้นไม่ใช่อันเบอร์
คุณพันออน
แม่ดาก็อ่านพันนะออน
นี้ไอเสือบอก
อ๋อไม่ต้องอัดไม่ต้องออกนอนเ
อืม คุณพันออน
ลูกโอ้มาถึงหรือยังคะก็เห็นมาแล้วนะโอ้ค่ะ
แม่ดาค่ะ
หนูก็ได้
คุณพันออน
มาไปเส
สร้างปู่นะคะแม่จ้าย่าหนิงนอนยิ้มหนาวแล้วค่ะแม่แมน
บ่ฮู้คือกัน รู้แต่ว่า ไม่เห็นตั้งแต่ตั้งแต่เช้า
โอ้บอกเห็นมาเมื่อค่ำนี่
มาแล้วนะ
คุณดาวสวัยนะคะ
แม่เห็นอยู่ตอนที่ดึงน้ำมานี่
คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณหน่อยนะคะ
ลุงกลับแล้วนะคะเอฟ
คุณวิไล
ซี
คุณกองร้อยแม่กองร้อยเป็นตาม่วน
นะคะ